เอามีไปใช้กระแจงรถ
เอานี่ไว้เจ้าต้มเด้อ
โอ้ยเนาะ
ใช่เลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงคุณยายสมบูรณ์แล้วครับ ขอบคุณไปยัง FC ที่มีน้ำใจครับ ได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้ นำ แตงแล้วก็กล้วยนะครับ ที่ท่านเป็น FC ที่ใจดีครับที่ได้ ฝากมาให้คุณยายสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางถึงคุณยายสมบูรณ์แล้วนะครับ เดินแก้ถึงเลยไอ้
เอา เฮ้ย นู่น ถอย ถอย
นี่ครับ ตอนนี้
จ้าพ่อใหญ่
ยายไม่กิน
ครับ นี่ก็เดินทางถึงคุณยายสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ได้มาถึงแล้วนะครับ เออ ใส่อยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปให้หมด ยกให้หมดเลย
มานี่มา
เอาไปทางกิน
เนี่ยค่ะ แบ่งมีกล้วย มี แตงกวานะคะเอามาให้ยายสมบูรณ์นะคะ
เอา กิน
นี่เป็นยายสมบูรณ์นะคะ
เอ็มบ่
เอ็มหาของงามก็ใหญ่
เป็นกล้วยนะคะ คุณยายสมบูรณ์ สมบูรณ์อย่างชื่อเลยนะคะ
ทั้งคนเด้
ครับ นี่ก็คุณยายสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณ FC ครับที่มีน้ำใจที่เอื้อเฟื้อนะครับ นี่ครับ กล้วยมาให้แล้วก็แตงกวาเป็นอาหารอ่อนนะครับ ที่ซึ่งจะกินได้นะครับ
คือบ่ได้ลูกปลาพนักคุณเลยบุญ
<laughs> วัวก็อยู่ใกล้กับช้างนะคะ เต็มเลยนะคะวัว
เจ้าเลี้ยง ปลาพนักก็มีตัวบ่ได้ลงเลย
อ๋อ นี่หน่วยหนึ่งอันนั้น
เอาช้างกินมาละ
ว่าให้คน อันนี้ให้คนไปกิน เขาฝากมาให้คน แบ่งกันกินไป
อันนี้ให้ยายนะ
ยายจะกินช้าหน่อยนะคะ ยาย โอ้ อ้าปากแล้วนะ
เนี่ยครับ ดูคุณยายกินครับ คุณยายวัย 92 ปีครับ สงสารคุณยายครับ ก็เลยมาช่วยเหลือคุณยายนี่พร้อมแตงกวา แล้วก็กล้วย แล้วก็
จะกินช้าหน่อยนะคะ <laughs> กินนาน
สุก
เอาแตงมาให้ช้างกิน
<laughs>
เขาจ้างเจ้าที่
ใจไหมมี FC เอาของมาให้
ดีใจมากเลยเอาแตงมาให้
ครับ
ตายยายสมบูรณ์อีกดีใจมากเลย
ครับ ผ่าขนุนกินก่อนนะคุณตาพอคุณตามีแรง
ขอให้รวยรวย
ครับผม
happy
<laughs> เลี้ยงช้างด้วยเลี้ยงวัวด้วยนะคะ
เลยรู้
ผมนั่งอร่อยกับการกินครับ
กินยาก ช้างแก่แล้วไม่เหมือนช้างหนุ่ม กินยากจริงนะฟันไม่มีแล้ว
FC ท่านใดสนใจครับที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันอยากจะทำบุญกับคุณยาย สมบูรณ์นะครับ ก็สามารถเอากล้วยมาให้แกก็ได้ครับหรืออยู่ใกล้เคียงมาเยี่ยมมาเยือนแกก็ได้ครับเนี่ยครับ
นิสัยดี
วัย92 ปีครับ เจ้าของตายกี่รุ่นแล้วนี่3 รุ่นแล้วบ่
สองสามรุ่นละ
2-3 รุ่นแล้ว
ทวด
รุ่นทวดเลยวะนี่
นี่รุ่นทวดนะ
อ๋อ
ตายสามรุ่นแล้วรุ่นที่สี่ก็
สามรุ่นละ รุ่นที่สี่ <laughs>
<laughs> แล้วซีซียังอยู่
รุ่นที่ 4 อยู่นี่บ่
จะมาเนี่ย นี่ละรุ่นที่สี่เนี่ย
นี่รุ่นที่ 4ใช่ไหมเนี่ยครับนี่คือควานรุ่นที่
60 ปีแล้วเนี่ย
4แล้วนะครับ
<laughs>
ตายไป 3 รุ่นแล้วคนที่เลี้ยงยายสมบูรณ์ยังเหลือคุณตารับที่
05 รับหน้าที่มอบแทน
อายุเท่าไรแล้วคุณตาเนี่ย
ต่อ คุณตานี่ก็ 60 50กว่าแล้วบ่
50 59
59แล้วครับ
05
แลนไปข้าง
คุณยายเกิดคุณตาเกิดมาเห็นคุณยายเลยบ่
เห็นเลย
เห็นเลยโอ
เกิด้มาเห็นเลย
90กว่าถึงแน่นอนเนาะ ช้างตัวนี้
90กว่าแล้ว
อ๋อนี่ครับ
เกือบถึง 100แล้ว
เป็นช้างที่อายุยืนครับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญหรืออยากจะมีอาหารมาให้ก็
เกิดมาเห็นแกเป็นหนุ่มนะ
ครับ
เป็นสาวอยู่ประมาณจะ 30 ปี
ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับทักทายกันเข้ามา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คุณยายสมบูรณ์ครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปเยี่ยมได้ข่าวว่าคุณยาย
ขวัญแก้ว
ขวัญแก้วครับไปไม่ถึงโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าขึ้นรถไม่ได้เพราะว่าอาการหนักครับเดี๋ยว
การหนัก
ตอนเย็นๆผมจะเข้าไปที่ คุณยายนะครับแล้วก็วันนี้มี FC ฝากน้ำใจมาให้คุณตาด้วยนะครับเดี๋ยว มอบน้ำใจให้คุณตานะครับ
คำแก้วอายุมันจะ60ก็หอดบ่
แต่ดูโทรมนะดูโทรมมากเลยขวัญแก้ว
คำแก้วมัน
นี่คุณยายสมบูรณ์นะคะ ขอให้คุณยายอายุยืนๆนะคะ คุณยาย
คุณตามารับน้ำใจที่ FC เขาฝากมาให้คุณตาเขาสงสารคุณตาเห็นคุณตาตกงาน
สาธุขอให้รวยรวยสิขอให้รวยรวยนะ
ครับผมอันนี้ได้ให้แล้วครับสงสารแกพอแกได้มีเงินซื้อ
ขอบคุณครับ น้ำมันเกี่ยวหญ้า
น้ำมันไปตัดหญ้าครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสาธุเจริญเจริญ
FC ทุกท่านขอให้เจริญเจริญรับปีใหม่นี้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปยายสมบูรณ์ไว้เพียงเท่านี้
ฝากติดตามด้วย
ลาไปกับคุณตาลาบคุณตาให้พรเขาหน่อยปีใหม่แล้ว
ขอให้ปีใหม่ขอให้รวยๆขอให้เงินทองไหลมาเทมาความเจ็บใหญ่มีขอให้มีความเจริญไปก้าวหน้า
ครับผม ครับสาธุครับ
สาธุ
นี่ครับคุณยายสมบูรณ์กินล้อม กล้วยสุก ขนุน นี่อีกครับโลนึงแล้วก็นี่
สิ่งไหนได้สิ่งนั้น
แตงกวาอีกครับ คือร่วมด้วยช่วยกันครับ ยังมีชีวิตอยู่ก็ช่วยๆ กันไปครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆ นะครับ ที่ให้การรับชมช่องเราในขณะนี้ เดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะไปถ่ายคุณยายขวัญแก้วครับ ซึ่งนอนลุกไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้อาการหนักครับ
ไม้อะไรเสียบคอบ่
ก็ฟันไม่มี ฟันร่วง
หายากนะ ครับ หลังจากที่เราได้ช่วยพังคำแก้วไปแล้วนะครับ ของนายชนนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ได้ทั้งหัวอาหาร ได้ทั้งกล้วย ได้ทั้งแตงกวาครับ เป็นอาหารเหลวครับ แต่กล้วยนี้ยังไม่สุกนะครับ ทีนี้ผมก็จะช่วยอีกสามเชือกนะครับ ซึ่งเป็นของอยู่ใกล้ๆ กันนะครับ แต่ตอนนี้ถ่ายให้ชมก่อนครับ ว่าได้อะไรมาให้เขาบ้างนะครับ เนี่ยครับ นี่คือที่เอามาให้นะครับ เมื่อกี้นะครับ มีแตงกวาให้ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ ก็หัวอาหารหนึ่งกระสอบนะครับ ส่วนของคนก็มีมาม่าหนึ่งลัง แล้วก็ไข่หนึ่งแผงนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปถ่ายของเชือกต่อไปนะครับ ซึ่งเจ้าของก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายครับ เพราะว่าท่านมีช้างชราตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ท่านดูแลอยู่สามเชือกเจ้าเนี่ยครับ มีสามเชือก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชม อันนี้เป็นคำแก้วครับ นี่จะไปถ่ายให้ชมครับ เป็นของคุณตาฤทธิ์นะครับ คุณตาฤทธิ์ ซึ่งเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ เดินทางเอาช้างมาที่เนี่ยครับ เจ้าของแกครับเนี่ย เรียนป้านึกว่า เนี่ยครับ นี่คือนายฤทธิ์นะครับ เป็นเจ้าของที่ผมจะไปถ่ายนะครับ แกก็ได้ตกงานมาเป็นระยะเวลา 8 เดือนนะครับ ก็สงสารแกครับ แกอยากได้อาหารให้ช้างแกกิน อยากมีสับปะรดนะครับ อยากได้สับปะรด พอมีทุนทรัพย์ พอได้ซื้ออาหารการกิน ผมก็สงสารแกครับ เพราะว่าแกเลี้ยงช้างด้วยใจรัก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายช้างแกนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ใหญ่ที่สุด ตัวเมียที่ใหญ่ที่สุดในเขตพัทยานะครับ ช้างของแกเนี่ย ใหญ่มากๆ ครับ ผมก็ไม่เคยเห็นตัวเมียไหนใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่ครับ ใหญ่เหมือนช้างตัวผู้ นี่ตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ตัวผู้ ตัวนี้ชื่อน้องแพรวนะครับ น้องแพรว ตัวใหญ่ครับ วัยแค่ 20 ปีนะครับ เนี่ยครับ ใหญ่มากๆ สวยมากด้วยครับ ช้างเชือกนี้ เนี่ยครับ เป็นเจ้าของแก แกก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ต้องการแค่มีอาหารการกินให้ช้างแกกินอิ่ม แล้วก็มีกล้วยมีอ้อยให้ช้างแกกินบ้าง เพราะว่าทุกคนตกงานก็ไม่เคยได้ ช้างก็ไม่เคยได้กินของหวานมานานนะครับ แกก็อยากให้ผมมาถ่ายให้ ผมก็มาถ่ายครับ ตัวนี้ชื่อมะลิครับ ตัวข้างหลังเป็นของแกครับ แกมีสามเชือกครับ แกมีสามเชือกเนี่ยครับ การเลี้ยงดูของแก แกเลี้ยงดีมากครับ นี่คือช้างตัวเมียที่ใหญ่มากที่สุดในเขตพัทยาครับ ผมว่าน่าจะใหญ่ในเขตสุรินทร์เนี่ยไม่มีตัวไหนใหญ่เท่าตัวนี้นะครับ ตามที่ผมเห็นช้างมาครับ สวยมากด้วยช้างเชือกนี้ ชื่อน้องแพรวนิสัยดีมากด้วยครับ ส่วนตัวนู้นชื่อมะลิ ส่วนที่แกต้องการอยากได้มาให้กินมากสุดคือตัวผู้ครับ ตัวนั้นอยู่นู่นครับ เข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่าควาญไม่อยู่ครับ ตัวนั้นชื่อขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์ ซึ่งเป็นช้างตัวผู้ที่งาหลุดนะครับ งาหลุดมีงาแค่ข้างเดียวครับ เนี่ยครับ ร่างกายก็จะผอมโซหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็อายุมากแล้วครับ ไม่ได้ผอมเป็นเพราะอะไรเป็นผอมเพราะอายุของแกนะครับ อายุ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกันใกล้ๆนะครับ นี่คือภารกิจต่อไปที่เราจะช่วย3เชือกนี้ครับ เป็นของคุณตาริศนะครับ ซึ่งเป็นช้างของแกเองนะครับ เนี่ยครับแกก็อยากให้ขอความช่วยเหลือเพื่อได้อาหารการกิน เพื่อได้เลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับ นี่เป็นช้างตัวผู้นะครับ ซึ่งจะผอมมากตัวนี้ เพราะมีอายุมากนะครับ งาก็มีแค่ข้างเดียวครับ งาก็เป็นจากมนุษย์นี่แหละครับ แต่ก่อนกว่าที่คุณตาฤทธิ์จะซื้อมาเนี่ย ได้ถูกขโมยตัดนะครับโดนขโมยตัดแต่สมัยลากไม้อยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับ พอโดนขโมยตัดก็กลายเป็นงาเน่า ก็เลยเป็นงาแตกครับดูครับ เพราะว่าเจ้าของเอาไปผูกไว้โดนขโมยตัดนะครับ คุณตาฤทธิ์ก็เลยสงสารนะครับ ก็เลยไปซื้อมา ไม่มีใครอยากจะซื้อครับช้างงาหลุดงาเน่าแต่คุณตาฤทธิ์มีจิตใจเมตตาครับ ก็เลยซื้อมาเนี่ยครับพลายขุมทรัพย์งาข้างเดียวครับ งาเน่านะครับ เนี่ยครับ ก็ แนะนำโดยพลางๆครับเนี่ยครับคือเจ้าของของแกชื่อคุณตาฤทธิ์นะครับ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เลี้ยงช้างเนี่ยรักช้างมากครับเลี้ยงช้างโดยกำเนิดเลยครับเป็นตระกูลเลี้ยงช้างโดยตรงครับ ช้างของแกจะมีตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้ครับซึ่งผอมกว่าเพื่อนนะครับมันเป็นตัวผู้แล้วก็อายุมากนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องงาด้วย งาเน่าก็เลยร่างกายเลยผอมโซครับ ถ้าใครอยากจะติดต่อช่วยเหลือคุณตาฤทธิ์หรืออยากจะมีจิตเมตตามาหาคุณตาฤทธิ์ถึงที่บ้าน อยากจะนำกล้วยสุกข้าวสารอาหารแห้งหรือปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ติดต่อมาหาผมหรือเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โทรมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการบอกบุญอีกทางนึง เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือช้างตกงานไปด้วยกันนะครับ ซึ่งพังคำแก้วนั้นผมก็ได้ช่วยไปแล้วอยู่ที่นี่ช่วยไป2เชือกแล้วครับช่วยขวัญแก้วกับคำแก้วนะครับอีก3เชือกนี้ก็คือของคุณตาฤทธิ์คนเดียวครับ มีขุมทรัพย์แล้วก็มะลินะครับ อยู่นู่นแล้วก็อยู่นู่นก็น้องแพรวนะครับ น้องแพรว ซึ่งตอนนี้ก็ต้องการความช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินนะครับ เรื่องทั้งคนทั้งช้างขาดแคลนมานานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเป็นไปได้ถ้ามี FC ใจบุญเข้ามาร่วมสมทบทุนหรือช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ อันนี้ผมก็แค่สะพานให้นะครับ เป็นแค่สะพานบุญมาถ่ายทอดให้เฉยๆ ผมก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ เป็นแค่คนอยากทำบุญคนหนึ่งเพื่อหลาย ๆ ท่านอยากทำบุญรับปีใหม่ครับ อยากช่วยคุณตาฤทธิ์ซึ่งดูครับสภาพแกก็น่าสงสารครับ ตกงาน ซึ่งเลี้ยงช้างคนเดียว3เชือกครับ ลูกเขยก็เลี้ยงบ้างช่วยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ทุกคนก็มีภารกิจครับถ้ามาอยู่รวมกันก็กอดคอกันตายครับ ต้องแยกกันไปทำงานบ้างแกก็เลยจะลำบากหน่อยครับ ช่วงนี้ถ้าใครอยู่ใกล้เคียงนะครับเขตจังหวัดชลบุรีอยากจะมา หาคุณตาฤทธิ์หรืออยากจะมาคุยกับคุณตาฤทธิ์ก็ติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญพามานะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรของแกครับของลูกชายแกไว้ให้ เพื่อที่จะติดต่อ หรืออยากโทรหาผมอีกทางหนึ่งก็ได้เพื่อติดต่อแกนะครับเพราะว่าแกก็ เลี้ยงช้างด้วยสายเลือดจริงๆแล้วก็รักช้างจริงๆครับ นี่ครับหลายท่านอาจจะเคยดูช้างมาหลายเชือกแต่ไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ เชือกนี้จะแปลกกว่าเพื่อนครับงาแค่ข้างเดียวแล้วก็งาแตกเลยครับ สิ่งที่เป็นเนี่ยเป็นจากมนุษย์นะครับมนุษย์ทั้งนั้นครับ ที่ทำนะครับ ที่ไม่ได้คำนึงถึงสัตว์ที่ว่าจะเจ็บปวดหรือไม่ครับ ตัดจนงาหลุดครับเน่า แกก็ไปเจอแกก็ สงสารมีความสงสารเลยเอามา ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับให้การติดตาม ก็คุณตาฤทธิ์สวัสดี FC นะครับนี่ครับก็ให้คุณตา ก็แกก็อยากได้ความช่วยเหลือครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามช่องของเราด้วยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมช่องของเราในขณะนี้ ก็ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากๆวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ